ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้า นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวม พูดคุยกับนักลงทุนนะครับ ตอบคำถามให้สำหรับท่านนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ที่ส่งคำถามเข้ามานะครับ ก็ ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน ได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะมาทำการพูดคุยอัปเดต เรามาคุยกันถึง ตลาดรวม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราคุยกันตั้งแต่วันก่อนนะ ว่าหุ้นมันมาถึง target เราแล้วนะครับ target นะครับ ว่าแบงค์ใหญ่ K-Bank ก็ เราให้ target 170 170เขาก็มาถึงเท่าไหร่ 168.5 ก็ถือว่าทัช target แล้วแหละ ในระดับหนึ่งแล้วก็ peak volume ด้วย ไทยพาณิชย์ก็ทัช target นะครับ137แถมนิดนึงวันนี้ XD ลงแรงเลยแบงก์กรุงเทพเหมือนกันนะครับเราให้ target 149ก็ถึงเป๊ะ นะครับแล้วดูการขึ้นของแบงก์รอบนี้เป็นเส้นตรงเลยนะครับชันมาก เพราะนั้นได้เวลาปรับฐานแล้วสำหรับแบงก์ซึ่งก็ ไปสอดคล้องกับตลาดต่างประเทศนะครับที่ลงเละเทะวิตกสงครามยูเครนนะครับ เรื่องทั้งเรื่องเราจะปรับฐานอยู่แล้วเราได้สัญญาณปรับฐานชัดเจนนะครับว่าดัชนีหลุด168 1690เป็นสัญญาณปรับฐานชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่า พยายามจะยันอยู่ก็คือหุ้นกลุ่มครอบครัวปตท.นะครับก็มายันได้นิดนิดหน่อยๆนะครับ ก็ ยันไม่อยู่หรอกโดยรวมแล้วลงได้ถึง 1,660 เลยนะ น่าจะลงได้ถึง 1,660 ปิดแกปที่ห้ามปิด ก็คือบริเวณ เปิดไว้ตอนนั้นอยู่ที่ 1688 อันนี้ลงมา 1687 ปิดแกปไปแล้ว นะครับก็ไปรอเส้น 25 วันกันนะครับ 25 วันอยู่ 1,660 1,669แต่อาจจะมากกว่านั้น โดยรวมแล้ว ไม่มี อะไร โดยรวมต่างประเทศ แย่มาก นะครับในขณะที่ของเราเองขึ้นมาเยอะมาก ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ก็เลย ร่วงเลย ปัจจัยหนึ่ง โอเคเรามาดู คำถามกันดีกว่า นะครับ ท่านผู้ชมก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับจะได้กระจาย ข้อมูลข่าวสาร เพื่อการตัดสินใจ นะครับวันนี้บ้านปูเชียร์กันทุกโบกเลยนะครับว่ากำไรจะสูงสุดในรอบ10 ปี ถ้าอย่างนั้นก็โอเคนะ รอวันนี้มานาน สวยงามนะครับ ต้านถัดไปก็ 12.50 บาท นะครับ คุณวันนี้ สวัสดีค่ะตามตลอดค่ะขอบคุณครับ คุณชัยรัตน์สวัสดีครับ ถาม SCB จบแล้วอ่ะเวลาหุ้นปันผลมันขึ้นมารับมันเหมือนกับ sell on fact ในระดับหนึ่ง แล้วก็จากนี้ไปมันก็ไม่มีเสน่ห์ละไม่มีปันผลไม่มีอะไร คงไปรอข้างล่างนะครับ128หรือไม่ก็12 122นะครับ คุณน้อยสวัสดีครับแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวจริงนะครับ <laughs> ถามทุกวันปูนใหญ่ มันแพ้น้ำมันน้ำมันขึ้นมันก็จะแพ้ นะครับก็ถ้าสนใจจะซื้อก็น่ารับอยู่381กับ376นะครับก็เลือกเอาจะเอาออปชั่นไหน บ้านปูกับปูนใหญ่ก็คุณแสงชัยถามมาก็ตอบไปแล้วนะครับ ปูนใหญ่ก็รอแนวรับ เอาเงินปันผลนะครับ ตั้งเท่าไหร่อ่ะ10 บาทมั้ง นะครับส่วนแต่มันยังไม่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันแพ้น้ำมัน ตอนนี้น้ำมันมันเป็นขาขึ้นเพราะว่า รัสเซีย ก็เป็นผู้ผลิต น้ำมันอันดับ3ของโลกนะครับ <coughs> ถ้าไปคว่ำบาตรรัสเซีย ไม่ให้ส่งน้ำมันนี่เรื่องใหญ่เลยนะ คงเกิดขึ้นยากนะ ถามกรุงไทยแบงก์ ก็โอเคนะครับ เขาก็ ยังอยู่ภายใต้แท่งเขียวใหญ่อันนี้ก็เป็นครับพักฐานเฉยๆแนวรับก็14 บาท 2 14 บาท 20ก็โอเคแล้วนะครับ มัน ไม่เหมือน3แบงก์ใหญ่ที่ชูดแรงมากในช่วงที่ผ่านมา คุณพิมรดา IRPC โอ้ไม่ได้แฟนพันธุ์แท้เชียร์ขายตั้งแต่4 บาท 60ตอนนู้นนะครับออกทุกสื่อเลยด้วย ก็ลำบากหน่อยช่วงนี้ ถ้าทะลุ402ก็ขึ้นไปจะเจอต้านอีกทีหนึ่งก็414นะครับ short term ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าปีนี้ไม่ใช่ปีของ IRPC นะ คือ IRPC ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แพ้น้ำมัน ขึ้นแพ้ราคาน้ำมันแพงเพราะเป็นต้นทุนของเขา นะครับปีนี้อย่างมากก็ทำได้แค่ไซด์เวย์ครับ ผมเลยไม่พูดถึงเขาเลย เว้นไปเลย ตอนนี้ไปเชียร์กรุงไทยแบงค์แทนมากกว่า คุณสิริลักษณ์ แชร์แล้วขอบคุณครับ UPA ว้าว ดูไม่ได้แล้ว ฉันดูย้อนหลังให้ ไฮเดิมเท่าไหร่ 4 ทะลุไฮมาแล้วเนาะ โหขึ้นอย่างนี้มีเรื่องแล้วแหละสองแท่งเขียวแบบวีค ไม่รู้ต้องไปเช็คอ่ะแต่ดู โดยธรรมชาติขึ้นแบบนี้มีเรื่องเลยนะครับ โอ้แนวต้านเขาอยู่แถว 80-90 ตังค์เลยนะ ขึ้นแบบนี้มีเรื่องแล้วแหละ น่าจะเรื่องดีด้วย ครับ ครับสวัสดีครับขอ GPSC GPS <coughs> เชียร์ขายมาตลอดแต่ตอนนี้มาถึงจุดที่น่าซื้อแล้วแหละประกาศงบแล้ว ประกาศงบมาก็ แย่ตามคาดนะครับเพราะว่า ราคาน้ำมันราคาแก๊สเนี่ยเป็นต้นทุนของเขานะครับซึ่งแก๊สนั้นขึ้นไม่หยุดเลยนะครับก็เลยทำให้ต้นทุนก็แพง ขึ้นงบก็เลยไม่สวยเลยแต่ตรงจุดนี้เนี่ย ผมว่าน่าสนใจมองอยู่ว่ามันจะลักษณะของ buy on fact ไหมประกาศข่าวร้ายแล้ว ราคาก็ลงมารับรู้หมดแล้วประเด็นก็คือ ถ้ามันปิด วันพรุ่งนี้นะครับปิด 75 76 ได้เนี่ย จะเป็น Morning Star เลยนะครับไม่ได้พูดถึงล่วงหน้า จะเป็นสัญญาณซื้อเฝ้าอยู่ถ้าไม่มีก็ยังไม่ซื้อนะครับ WTI คืออะไรอ่ะ ราคาน้ำมันปะ เวสเทซัส ดู มันไม่ค่อยมี liquidity นะครับถ้าจะดูเบนซ์มากกว่า ต้องใช้น้ำมันแพงไปอีก นานเลยเนี่ย โอ้โหขึ้นแข็งแรงมาก ทะลุร้อยแน่เลยเบนซ์ ครับข่าวร้ายสำหรับพวกเราคนใช้น้ำมัน IVL สวยนะครับ รอบนี้มองถึง60 บาทเลยนะครับอันนี้เป็นพักฐาน ระยะสั้นๆพักเพื่อขึ้นต่อ น่าซื้อครับ คุณจิ๊บ AOT ไม่มี ไม่เล่นแล้วอ่ะไม่สวยแล้ว รับรู้ข่าวไปหมดแล้วว่า หน้าขายก่อนนะครับแนวรับจะอยู่ข้างล่าง แถวแถว61ไม่ขายก็ได้มั้งนิดเดียวเองแก๊ป CPN ทำท่าเหมือนจะขึ้นต่อนะครับ แนวต้านจะอยู่อันนี้เป็นพักเพื่อจะขึ้นนะครับเป็นฮารามิ3ตัว แนวต้านอยู่60 บาทนะครับ คุณวิ ละวงเหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัย HNNP ว้าต้องขายอย่างด่วนเลยอันเนี้ย Tower Top เหมือนไม่ลงไม่ลงมาหลุด15 บาทเมื่อไหร่นี่ปลื้ดเลยนะครับ นะครับ มีมาโฆษณาอนุมัติเงินอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะ ปล่อยเขา ก๊อฟ GULF ก๊อฟ ยืนไซด์เวย์นะครับ เหมือนยืนรอข่าว ที่ Advance จะทำใช้ภาษาเดิมนะครับ Infrastructure Fund นะครับ พูดแล้วมันเข้าใจง่ายกองดีกองอะไรฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ นะครับก็ไซด์เวย์ ไม่มีอะไรนะครับ ดูเหมือนจะรอไม่รอขึ้นก็รอลง ถ้าวันไหนทะลุ52 บาทก็วิ่งยาวเลยแหละไป60เลยแต่ถ้าหลุด48 บาทก็ลงยาวเหมือนกันแต่ดูทรงแล้ว ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่นะครับ น้องเมย์ GPSC วิเคราะห์ให้ฟังแล้วนะครับว่ารอรูปแบบอีกวันหนึ่งนะครับรอ Morning Star WICE ลงจบรอบ A B C ปูนกลางเลยอ่ะ อันนี้ถามทุกวันเหมือนกันนะ ตอบไม่เหมือนเดิม อุ้ย ทำไมสวยฮะ กระโดดปุ๊บ break away gap แนวต้านถัดไป 174 แต่อาจจะไปได้ไกลกว่านั้น วันนี้วอลุ่มมามหาศาลเลย สงสัยจะงบสวย 180 182 184 174 กับ 180 นะครับ G อะไรเนี่ย G L O C O N หลุดเหมือนกัน โอ้โหเพิ่งหลุดวันแรกเลยนะ ลงได้อีกยาวเลยอะนะครับ ต้องขายนะครับ คุณสาครสวัสดีครับ แฟนพันธุ์แท้ ถาม PRM ไม่สวยเลย sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ แนวรับอยู่ 5.45 บาท ห้ามหลุดนะครับ หลุดนี่ลงอีกระลอกหนึ่งเลยนะ แล้วมีแนวโน้มว่าจะลงด้วย เพราะว่ามันเป็นขาลง ติดปูนใหญ่ 395 ครับ คุณชัยรัตน์ ก็ต้องทำใจนะครับ ราคาน้ำมันขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นทุนของปูนใหญ่เขาไม่ชอบ ก็ต้องรอจน รอเอาปันผลก็ได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่น้ำมันลงเนี่ย เขาถึงจะกลับมา คุณสุรพงษ์ถามมาโก้ MACO ไม่สวยแล้วยืน ก็น่าจะไซด์เวย์นะครับ อยู่ระหว่าง 75 ตังค์ถึง 90 ตังค์ประมาณนี้ครับ ต่อ 9 บาทนะครับ ปูนใหญ่ โอเค วันนี้คนมาชมเยอะ ชื่นใจหน่อย ภาพรวม ไปละดัชนีหลุดแนวรับ โอเค ขายก่อนนะครับ จะเล่นก็เล่นพลังงานได้ กลุ่มแบงก์กลุ่มอะไรเนี่ยขายก่อนขึ้นมาเยอะมาก นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ